วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องที่หลายคนอาจจะไม่ค่อยรู้จักแต่สำคัญมากนั่นก็คือหูดหงอนไก่นะ หูดหงอนไก่เกิดจากการติดเชื้อไวรัส HPV หรือชื่อเต็มคือ Human Papilloma Virus ซึ่งเป็นไวรัสที่ติดง่ายจากการสัมผัสกับผิวหนังของคนที่มีเชื้อนะคะ อาการของหูดหงอนไก่สามารถแสดงออกมาเป็นตุ่มหรือก้อนเล็กๆ บริเวณอวัยวะเพศเป็นได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิงนะ หรือในบริเวณที่มีการสัมผัสกับเชื้อ เช่นบริเวณปากมดลูก ท่อปัสสาวะ หรือทวารหนัก ซึ่งตุ่มเหล่านี้จะมีลักษณะคล้ายดอกกะหล่ำหรือหงอนไก่นะคะ เป็นก้อนนูนๆออกมาแล้วก็ลามได้ด้วยนะ หูดหงอนไก่สามารถแพร่กระจายได้จากการมีพสพทั้งแบบมีการป้องกันและไม่มีการป้องกันนะ รวมถึงการสัมผัสกับบริเวณที่มีเชื้อ การป้องกันหูดหงอนไก่มีหลายวิธีก็คือ อันดับแรกการใช้ถุงยางอนามัยทุกครั้งที่มีพสพนะคะ แต่ถุงยางอ่ะมันก็ป้องกันเฉพาะบริเวณที่ถุงยางครอบคลุมนะ ถ้าบริเวณที่ถุงยางไม่ได้ครอบคลุม ถ้ามีการสัมผัสอ่ะก็ติดเชื้อได้ ดังนั้นก็ให้หลีกเลี่ยงการสัมผัสกับคนที่กำลังเป็นหูดหงอนไก่อยู่นะ และก็สามารถฉีดวัคซีน HPV ซึ่งเป็นวัคซีนที่ช่วยป้องกันการติดเชื้อ HPV ที่เป็นสาเหตุของหูดหงอนไก่ได้ค่ะ การรู้จักโรคนี้และป้องกันเป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยนะคะ ถ้าใครมีปัญหาสุขภาพหรือสงสัยว่าตัวเองกำลังเป็นอะไรก็สามารถจิ้มลิงก์หน้าช่อง TikTok แล้วทักมาปรึกษาได้เลยนะคะ ตอบไวมากๆเลยค่ะ